มา แม่เปิดประตูให้
ประตูให้หน่อย
เออ อันประตูจ้าเปิดให้ลูกชายนั่ง
โอ้อันนี้ไว้ใน
เออ
รถเหรอ
จ้าไว้ในรถ
ใช่ค่ะไว้ฝั่งคนนั่ง
เอาพวงมาลัยไว้ตรงนั้นนะลูกพวงมาลัยไว้ตรงพวงมาลัยรถ ไหว้แม่ยานางไปเลยลูกยกมือไหว้
ไปสองอันเลยเออ
เออยกมือลูกยกมือไหว้เออสาธุ ขอให้ลูกขับรถปลอดภัยนะลูกนะขนเงินขนทองเข้าบ้าน
ขับขี่ปลอดภัย
ขับขี่ปลอดภัยเดินทางไปไหนสะดวก สาธุขอให้ลูกชายค่อยร่ำรวยขึ้นเยอะๆสาธุ
สาธุสาธุ
มีแฟนคลับเยอะๆหน่อยโอ้ยเดี๋ยวนี้ร่อยหรอเนี่ย
ใส่ไว้ค่อยไปตัดเอา
โอเค
ให้นางไปตัดเอาเอง
เออ
ต้องปิ๊กไหมนี่
แล้วแต่หนู ปลอดภัยแล้วลูกปลอดภัยแล้วสาธุลูกชาย
มันหมานคำคำคุ้นๆนะเนาะ
เออ มาโอ้ตาย
เหล้าเด้อมาเลี้ยงเหล็กเหล้าเด้อ
เรียกเรา
ต้อง
เหล้า ให้ไปเราไปเหล็กเหล้าเนี่ย
สวยลูกสวย
สวยครับ
รถคันใหม่ของก้องวายุนะครับรถคันแรกคนคันใหม่เคยมีรถคันหนึ่งเป็นมอไซค์นะครับแต่ว่าซื้อให้แม่แต่ว่าเป็นซื้อของ ก็เลยออกรถคันแรกในชีวิตของเจ้าของก็มี แม่ มาให้กำลังใจ
เออนี่พี่สาวก็ด้วยนี่
นี่
คุยกับพี่ด้วย
พี่นิสาโทรมา
เออ
ได้รถนะครับ
ได้รถแล้วลูก
ดูไหมรถอ่ะดูไหม
ดูไหมเปิดกล้องลูก
พี่ลิสาโทร
เออเร็วๆเปิดกล้อง
นี่ครับผมแม่ในดอมกำลังใจกล่องวายุนะครับผมก็ได้มาให้กำลังใจหอดศูนย์นะครับผมเพราะว่า
อานาบ๊ายบาย
อยู่ศูนย์ราชพฤกษ์นะครับ
เห็นรถไหมลูกเห็นรถจะไหม
อยู่ใกล้เพิ่นก็เลยนะมา
ให้พี่ลิสาอยู่ใน
ฮะ ใครนะ
พี่ลิสา
ให้พี่สายเข้ากล้อง
ลูกนะ
ถ่ายวีดีโออยู่ค่ะ
ขอบพระคุณนะครับที่มาให้กำลังใจลูกชายนะครับได้พาชมรถ
อะไรนะลูก ชมรถลูกชมรถ
นะ
ถ่ายครับ
ชมรถ อ้าว
นี่
อันนู้นเหรอเออ
เดี๋ยวหนูให้พี่ลิสา
ให้เบิ้งทั้งหลัง นี่นะครับผมภายในก็สิ ประมาณนี้ ก็กว้างอยู่ครับ นี่ข้างในก็จะ ประมาณนี้ครับ มีกล่องนะครับ ติด ให้เรียบร้อยอย่างดี ก็สิได้ขี่เมือขอนแก่นครับมื้ออื่น พรุ่งนี้ก็จะได้ขี่กลับขอนแก่นนะครับ
ดู นี่ ดูเจ้าตัว
วันนี้ก็จะขี่กลับขอนแก่นนะครับ พรุ่งนี้ซ้อมนครต่อ เจอกันครับผมขอนแก่น จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม
ต้องว่าง
ขอบคุณครับ
พี่น้องยินดีกับน้องก้องวายุ พญาเซิงเนาะจ้ะ น้องก้องวายุโตเกียวมิวสิก เป็นจั่งใดพี่น้อง มาอยู่กับบอสบิ๊กไม่มีผิดหวัง ออกรถใหม่ป้ายแดง พี่น้องเอ้ย ล่าสุด ก้องวายุออกรถคันใหม่แล้วจ้า ได้ Honda Civic เนาะ ตัวใหม่ป้ายแดงเลยพี่น้อง ขอให้อวยพรก่อน อวยพรก่อนพี่น้อง อวยพรให้น้องก้องวายุเดินทางไปไหนมาไหน ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายทั้งปวง ขับขี่ปลอดภัย ขนเงินขนทองเข้ามาหาก้องวายุหลายๆ เนาะ ขี่ออกมาเพื่อการเดินทางสะดวกสบายเนาะพี่น้อง น้องก้องวายุเวลาเพิ่นได้พักงานเนี่ย พักแบบ 2 มื้อ 3 มื้อจั่งซี้ เพิ่นก็มีลูกน้อย เพิ่นก็ต้องกลับยโสเนาะพี่น้อง เพิ่นก็สิขี่แท็กซี่กลับแหน่ ขี่โดยสารกลับแหน่เนาะ เห็นตามที่เห็น น้องก็อดรนอดทน เฮ็ดงานอยู่กับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มาเป็นปีกว่าแล้วบ่พี่น้อง ปีกว่าสิ 2 ปีแล้วเนาะ ปีกว่าแล้ว เพิ่นก็ออก ได้ออกว่าแม่นสิทุกคนแล้วเด้อพี่น้องเด้อ มาเฮ็ดงานอยู่กับบอสบิ๊ก ดีใจนำ ดีใจนำน้องก้องวายุ ดีใจนำลูกๆ โตเกียวมิวสิก ก้องวายุก็ออก ครูชินจังก็ออก น้องลีโอ โอ้ย น้องลีโอเพิ่นมีอยู่แล้ว น้องหยังก่อ น้องอันต้าวปลาทู น้องซีแกมก็ออก น้องสแตมก็ออก พากันมีรถสิครบเบิดซุคนแล้วเด้อพี่น้อง บางคนบ่ได้ออกก็เพราะว่าเพิ่นมีอยู่แล้ว ครอบครัวมีอยู่แล้วจั่งซี้นะ ทำงานกับบอสบิ๊ก ทำงานกับโตเกียวมิวสิก มีแต่ปังกับปังนะคะ จะบอกให้ อ้าว คลิปนี้ก็เอามาให้เบิ่ง ให้แม่ๆ เบิ่งว่าน้องก้องวายุออกรถใหม่ป้ายแดงอย่างหรูอย่างงามพี่น้องเอ้ย ขับขี่ปลอดภัยเนาะ ปังปังปังนะคะ พ่อพญาเซิงจะได้มีรถกลับบ้านไปหาลูกน้อยแล้ว หาแม่ใหญ่หมอลำ แม่ใหญ่นักร้อง แม่ใหญ่นักร้อง ยายของเพิ่น ยายของก้องอันวายุจ้ะ เพิ่นจะฮ้องว่าเพิ่นน่ะเป็นแม่ใหญ่ของนักร้อง ก็เลยได้ฉายาว่าแม่ใหญ่นักร้อง <laughs> ครอบครัวตาฮักตาฮักพี่น้อง เอายินดีนำ ดีใจด้วยครับ